มุมนี้เป็นมุมข้างโบสถ์นะครับ มี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีนะครับ วัดใหม่ นี่มีวัตถุมงคลด้วยครับ เป็นเหรียญอะไรเอ่ยเดี๋ยว สมเด็จโต
เหรียญอาร์มสมเด็จโตครับ
ปี59นะครับเขาเรียกเหรียญอะไรหลวงพี่
เหรียญอาร์มครับ
เหรียญอาร์ม
เนี่ย
ครับ
แล้วก็เหรียญด้านบนก็จะเป็นเหรียญพระพุทธ
ถ้ามาเช่าตรงนี้ราคาจะถูกนะครับ เดี๋ยวบอกราคาก่อน นี่เนื้อเงิน เนื้อเงินลงยา 2,000 นะครับ เนื้อนาค 2,000 เนื้อชนวนยอดเกต
ยอดเกต
1,100 เหรียญอาร์ม400ไอเนื้ออาร์มเนื้อนวะ400แล้วก็อัปปากา300ตามราคาเลยครับ
ตอนนี้ มีโปรนะ
มีโปรด้วย
ชุดเนี้ยปกติ 6,000 ตอนเนี้ยขายอยู่ 3,000
3,000 ถ้วนเหรอพี่ของพี่
ใช่ครับได้หมดนี่เลย 3,000 แต่ว่าจะมีไม่เยอะมาก
ไม่ อ๋อมีไม่เยอะมาก
ก็จะมีทั้งสองแบบเลยสองแบบนี้เลยก็ในชุดนี้จะมีเนี่ยเนื้อเงินเนื้อนาค
อ๋อ
เนื้อยอดเกตแล้วก็เป็นเนื้อนวะห้าเอ้ยไม่ใช่เนื้อนวะเนื้อ
ชุด
อัลปาก้า5 องค์
ฉลองศาลา
เพราะว่าถ้าซื้อราคาเต็มมันประมาณ 7,000
7,000
อันนี้เหลืออยู่ 3,000 อันนี้ก็เอามาแยกตามกำลังศรัทธาคน
อ๋อครับครับ ข้างล่างก็จะเป็นเหรียญ ปี 57
อันนี้ 57ผิวไฟ100 เดียวร่วมทำบุญ100เนี่ยทำบุญ100ก็มีของพิมพ์
ดูไฟ 100 อ๋อครับ เป็นชุด
อันนี้ชุด 1,000 บาทจาก 1,200
นี่ปีไหนครับหลวงพี่
ปี 54
ปี 54 6พิมพ์นะครับ
อันนี้นี่เป็นนี้ พิมพ์ใหญ่ลงผง
นี่นะ นี่ฮะ 500ได้2 องค์
ใช่ เนี่ยราคาเต็มมีอยู่ในป้าย ชุด นี่ถ้าพระชุด จะเป็น 1,159 บาทตอนนี้จะเหลือ 1,000 แล้วก็จะเป็น2องค์นี้ จะเป็น499กับ249แต่ทำบุญแค่500ได้2องค์ แล้วก็มีบาตรน้ำมนต์ บาตรน้ำมนต์ก็เนี่ยจาก ใบละ 5,000
เนื้ออะไรของพี่หลวงทองเหลืองเหรอ
ใช่ใช่ทองเหลืองก็จะเหลืออยู่ 3,000 บาท
อ๋อนี่3,000นะครับ นี่จะเป็นชุด
โยมมา เนี่ยแล้วในเจดีย์จะมี กรุผงสมเด็จเนี่ยเปิดดูได้
อ๋อ นี่ผมจะเปิดให้อ๋อเป็น
มีกรุอยู่
หมดเขตวันไหนครับเนี่ย หมดเขตก่อน
ยัน
12
เลยใช่ใช่
พฤศจิกายน
แต่เราไม่รู้ว่าของมันจะหมดเมื่อไหร่
อ๋อ ครับ ครับ มาข้างโบสถ์นะครับ ใครจะมา โอเคครับ สวัสดีครับผม